皆さんこんにちはสวัสดีครับสวัสดีนักเรียนที่ติดตามวิดีโอนะครับการเรียนภาษาญี่ปุ่นกับครูมานิตนะครับเรียนภาษาญี่ปุ่นเฮฮาตามภาษาครูมานิตใครที่ดูวิดีโอหรือการเรียนหรือเรียนรู้ด้วยตัวเองอยู่นะครับก็ขอชื่นชม สำหรับช่องทางในการติดต่อระหว่างเรานะครับระหว่างพวกเรากับครูนะครับก็มีทั้ง Facebook นะครับ Twitter รวมถึง เว็บเพจหน้าเว็บเพจของครูที่เป็น WordPress นะครับที่เรียนภาษาญี่ปุ่นเฮฮาตามภาษาครูมานิตนักเรียนสามารถ search ใน Google ได้นะครับแล้วก็สื่อการเรียนการสอนทั้งหลายที่ครูเอามานะครับนำเสนอหรือนำเอามาสอนในวิดีโอนี้นะครับครูก็เอาไปแชร์ไว้ใน SlideShare นักเรียนสามารถไปดาวน์โหลดเอกสารมาปริ้นเก็บไว้เป็นของตัวเองหรือไปศึกษาทำความเข้าใจหรือไปฝึกฝนด้วยตัวเองก็ได้นะครับไม่มีใครว่าอะไรเลยไม่สงวนลิขสิทธิ์นะครับสำหรับวิดีโอการเรียนภาษาญี่ปุ่นกับครูมานิตนะครับเป็นครั้งนี้นะครับเป็นจะจบบทที่2ละเป็นวิดีโอที่ครูพยายามจะทำให้พวกเราเป็น วิธีการหนึ่งนะที่ นักเรียนได้ฝึกฝนเพิ่มเติมสำหรับคนที่ยังไม่เคยเรียนหรือคนที่เคยเรียนแล้วมานั่งมาคนที่ยังไม่เคยเรียนก็มานั่งเรียน นะครับแล้วก็มาเรียนรู้ในห้องอีกเพิ่มเติมเห็นไหมเป็นวิธีการหนึ่งที่ครูว่าน่าจะ work ครูพยายามจะทดลองดูทุกๆทางเพื่อลูกศิษย์ของครู จะได้เก่งจะได้มี ความรู้ความสามารถไปเทียบเท่าไปทำอะไร แข่งขันกับใครได้ที่ไหนได้บ้างนะครับทีนี้ ครั้งที่แล้วเราเอ่ยถึงเรื่องตัวอักษรคันจิเป็นไงบ้างนะครับจบไปแล้วตัวอักษรคันจิ จบไปแล้ว8ตัวจำได้ไหมครับบทที่2นะครับบทที่2เนี่ยจริงๆมีอยู่แค่6ตัวครูก็เพิ่มเติมขึ้นมาเป็น8ตัวเพิ่มตัววัตชิที่แปลว่าฉัน เหตุที่เพิ่มตัววัตชิเป็นตัวแรกนะครับนักเรียนมันมีกุศโลบายของครูว่าการที่จะทำอะไรเราต้องนึกถึงตัวเองก่อนเราอยากจะไปปรับคนอื่นปรับตัวเองก่อน เราอยากจะให้คนอื่นทำดีเราก็ต้องทำดีก่อนเห็นไหมครับเราก็ต้องเริ่มที่ตัวเราทั้งหมดเลย ตนนั่นแหละเป็นที่พึ่งแห่งตนพุทธเจ้าทรงมีพุทธภาษิตมีพุทธโอวาทว่าอย่างนั้นนะครับอ้าวเราไม่ว่าถึงเราจะมาดูกันต่อในเรื่องของ มินิโจโฮหรือส่วนที่เป็นวัฒนธรรมท้ายบทจบแล้วท้ายบทที่2นะครับพูดถึงเรื่องวัฒนธรรม วัฒนธรรมของภาษาญี่ปุ่นของคนญี่ปุ่นนะครับ ในหนังสืออากิโกะโทโทโมโดจิ แต่ละเล่มนะครับรวมถึงเล่มหนึ่งเนี่ยที่ครูถืออยู่เนี่ยนะครับแล้วก็มีถึงเล่ม6เลย ท้ายบทของทุกบทจะมีส่วนที่เป็นวัฒนธรรมซึ่งดีมาก ดีมากตรงไหนคือการเรียนเนี่ยนอกจากเร ยนภาษาให้เก่งแล้วนะครับ ครูยังสนับสนุนและส่งเสริมและเห็นด้วยกับการเรียนวัฒนธรรม ใครรู้แต่ภาษาแต่โอ้ยเขากินกันยังไงเขาอยู่กันยังไง ไม่รู้อ๋อทำยังไงอะครับ เพราะฉะนั้นนี่แหละเราจะได้รู้บ้างทีนี้วันนี้เนี่ยนะครับเกี่ยวกับเรื่องของมินิโจโงท้ายบทที่2นักเรียนเปิดหนังหน้าหนังสือหน้า70นะครับหนังสืออากิโกะโทโทโมโดจิเล่ม1นะครับหน้า70 71เกี่ยวกับเรื่องของการเรียกคำท้าย เรียกว่าอะไรดีนะครับเรียกว่าเป็นเหมือนเป็นคำนำหน้าของพวกเราแหละคุณครูมานิตนะครับคุณหมอ คุณทนายความคุณ อะไรก็แล้วแต่ที่มันมีคำว่าคุณมีคำว่านายมีคำว่านางมีอะไรนำหน้าเนี่ยนะครับทีนี้คำนำหน้าหรือคำต่อท้ายของคนญี่ปุ่น คนญี่ปุ่นเขาจะใช้นะครับถึงแม้จะสนิทสนมกันมากแค่ไหนก็ตามเขาจะใช้คำอยู่3คำนี้ ที่เอาไว้ใช้ในการสื่อสารกันในชีวิตประจำวัน เป็นคำที่ต่อท้ายชื่อ ตัวแรกอ่านว่าซัง ตัวต่อไปครับอ่านว่าจัง และตัวสุดท้ายที่เขาจะใช้กันทั้งหมด3คำนี้คือคุง เคยได้ยินที่ไหนไหมครับซัง เคยได้ยินที่ในการ์ตูนเรื่องใดไหมครับที่เรียกตัวละครว่าจัง แล้วเคยเห็นที่ไหนไหมเวลาคนญี่ปุ่นเขาเรียกว่าคุง เห็นไหมครับ มีวิธีการใช้แตกต่างกันเล็กน้อย ลองดูซิหน้าตาของการใช้เป็นยังไงบ้างเขาบอกว่าคนญี่ปุ่นเนี่ยเอาง่ายๆเลยเวลาเขาเรียกชื่อกันเนี่ยคือเหมือนกับคนต่างประเทศเหมือนกับคน ยุโรปชื่ออะไรอ่ะ จอห์นสมิธ เราจะเรียกเขาว่าอะไรครับมิสเตอร์สมิธถูกไหมครับเขาจะเรียกเราจะเรียกนามสกุลเขาเหมือนคนญี่ปุ่นเลยนะครับเหมือนคนญี่ปุ่นบอกว่าคนญี่ปุ่นชื่อทาคาดะนะครับทา คาดะ อากิโกะ ทาคาดะอากิโกะ แต่เวลาเราเรียกเราจะเรียกเขาแค่ว่าอากิโกะซัง เห็นไหมครับเราก็จะเรียกอ๋อทาคาดะเป็นชื่ออากิโกะเป็นนามสกุลอากิโกะซัง อ้าวการใช้ซังสิ่งแรกในการใช้ซังคือเขาถึงแม้ว่าจะสนิทสนมหรือ อะไร หรือรู้จักกันมากแค่ไหนเราใช้ซังหมดเลยใคร A ซัง B ซังนะครับชื่อคนแล้วตามด้วยซังใครก็ได้ครับเป็นผู้หญิงก็ได้ผู้ชายก็ได้ไม่มีปัญหาครับมานิซัง อะไร อากิโกะซังทาคาดะซังยามาดะซังสมิธซังสมิธซังเห็นไหมครับ ชื่ออะไรอีกเยอะ อะแยะมากมายนะ ครูจำชื่อนะครับครูจำชื่อนักเรียน คนหนึ่งได้นี่พยายามอยากจะบอกแล้วก็อยากจะให้ชื่อนี้ติดตรึงอยู่ในวิดีโอม้วนนี้นะครับเช่นการศิรีซังเห็นไหมเกตศิรีซังโอ้ชื่อสองชื่อนี้ครูรู้สึกว่าจะคุ้นแล้วเรียกบ่อยๆเห็นไหมใส่ซังเข้าไปนะครับเราใส่ซังเข้าไป เป็นท้ายชื่อของตัวเองท้ายไม่ใช่ท้ายชื่อของคนอื่นนะครับแต่มีข้อแม้ว่าห้ามเรียกชื่อตัวเองเป็นท้ายชื่อตัวเองเช่นถ้าครูจะเรียกตัวเองว่าอ๋อทุกคนฟังมานิดซังหน่อยไม่ได้นะครับไม่ได้ซังแปลว่าคุณประมาณนี้นะครับทีนี้ ตัวต่อไปครับจังล่ะจังเคยได้ยินการ์ตูนอันไหนไหมครับพูดว่าจังชินจัง เห็นไหมชินจัง อะไรจังอีกอะโอ้เยอะแยะครับสโนไวท์จังอ้าวจังมันคืออะไรครับ จังเนี่ยถ้าพูดแบบนี้แสดงถึงความเอ็นดู ซึ่งคนที่นะครับจะถูกเรียกว่าจังได้น่าจะมีอายุ เล็กๆเด็กๆนะครับถ้ามานิดโอเคครูเนี่ยเพิ่งอายุ15ย่าง16เรียกได้ครับมานิดจังอย่างนี้ก็ได้นะครับหรือจะเรียกใครก็ได้อายุเล็กๆเด็กๆนะครับจะจังนะครับใส่ชื่อเข้าไปแล้วจัง ด้วยความรักความเอ็นดู เราจะใช้จังนะครับด้วยความรักความเอ็นดูต่อไปคุงเคยเห็นไหมครับโคนันคุง อะไรอะอะไรคุงอีกครูก็ไม่ค่อยได้ดูการ์ตูนเท่าไหร่นักนะไม่ค่อยรู้จักด้วยนะครับอ้าวคุงเนี่ยใช้ความน่ารักความเอ็นดูเหมือนกับคำว่าจังเลยจังใช้ได้ทั้งชายใช้ได้ทั้งหญิง นะครับซังก็ใช้ได้ทั้งชายใช้ได้ทั้งหญิงส่วนคุงใช้ได้แต่ชายอย่างเดียว คุงนะครับ แล้วอย่าพยายามเรียกคนที่เป็นผู้หญิงแต่อยากเป็นผู้ชายแล้วเรียกเขาว่าคุงไม่เอานะครับเราก็คนญี่ปุ่นเราไม่เรียกนะครับจะเรียกว่าคุงสำหรับผู้ชาย เป็นเด็กและน่ารักน่าเอ็นดูจะเรียกว่าคุงนะครับคุงกับจังนี่แทบจะไม่ต่างกันเลยนะครับ ทีนี้ ถ้าคนเป็นอาชีพครู คนเป็นอาชีพครูเนี่ยนะครับจะใช้พิเศษเราจะไม่ใช้คำว่าสั่งสั่งแปลว่าคุณนะครับเราจะใช้คำว่าตืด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 ตามด้วยเซนเซ อ้าว ใส่ชื่อก่อนชื่ออะไรครับอ๋อเรียนกับใครมาอ๋อเรียนกับมานิโตเซนเซ อ้าวมานิเซนเซ ครูอะไรบ้างครับครูเยาวพรเซนเซนะ ไม่ใช่ไม่ต้องใส่ครูก็ได้ครับเยาวพรเซนเซเพราะเซนเซแปลว่าคุณครูนะครับคนญี่ปุ่นจะแปลจากข้างหลังมาข้างหน้าคุณครู อะไรก็ว่าไปนะครับคุณครู พัชนีนะครับในอากิโกะจะมีหนังสืออันในมีชื่อนี้อยู่นะครับคุณครูพัชนีก็เป็นพัชนีเซนเซอย่างเงี้ยครับนะชื่อตามนี้นะครับซังเซนเซเอาขอกลับมาเซนเซใหม่เซนเซเนี่ยนะครับนอกจากใช้เรียกชื่อครูแล้วนะครับถ้าไปอยู่ที่โรงพยาบาลมีชื่อครูนะครับอาชีพครูที่ใช้คำว่าเซนเซ ถ้าไปอยู่ที่โรงพยาบาล มัน มีการเรียกแบบนี้เกิดขึ้นสมมติมีใครสักคนหนึ่งเรียกว่าตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดเซนเซ แสดงว่าที่นู่นเขาจะเรียกหมอครับเอาไว้เรียกหมอ คุณหมอก็แปลว่าเซนเซเซนเซก็แปลว่าคุณหมอก็ได้เอาใช้เรียกสำหรับคุณหมอก็ได้ทนายความนะครับ ทนายความผู้พิพากษาใช้ผู้ทนายความใช้คำว่าเซนเซ นะครับก็ได้ สามอาชีพนี้ มีใช้สรรพนามพิเศษที่ใช้คำว่าเซนเซถ้าอาชีพอื่นเช่นอาชีพไกด์อาชีพ ทหารตำรวจใช้ซังหมดเลยครับสั่งสั่งสั่งนะครับตามด้วยซัง คงจะไม่มีใครเรียกทหารตำรวจที่ อายุมากแล้วใช้คำว่าจังใช้คำว่าคุงนะครับจังกับคุงใช้กับเด็กๆเด็กๆน่ารักน่ารักน่ารักน่าเอ็นดูนะครับคุงใช้ผู้ชายนะย้ำอีกทีจังใช้กับผู้หญิงก็ได้ผู้ชายก็ดีนะครับอ้าวทีนี้ มีอีกเรื่องหนึ่งในมินิโจโฮที่พยายามอยากจะบอกนะครับว่าการโค้งของคนญี่ปุ่นนักเรียนคงจะเห็นว่าเวลาเราแนะนำตัวนะครับในแนะนำตัวครูก็บอกไปครั้งหนึ่งแล้วนะครับว่าการโค้งของคนญี่ปุ่นเนี่ย เขาโค้งตอนไหนเขาไว้โค้งตอนไหนนักเรียนลองนึกภาพออกสิเวลาโค้งเขาไว้โค้งตอนไหนบ้างหนึ่งอ๋อสวัสดีโอไฮโอโกไซมัสคนนิจิวะคอมบังวา นะครับ สวัสดีอะไรอีกครับขอบคุณ ทักทายละขอบคุณบ้างอาริกาโตโกไซมัสอาริกาโตโกไซมัสตะโดโมอาริกาโตโกไซมัสอาริกาโตโดโมอ่ะเห็นไหมขอบคุณ ขอบคุณสวัสดีทักทายขอบคุณอำลาครับไซโยนาลาจามาตาไอสตามาตาไอมาโชก็มีโค้งเล็กน้อยนะครับไซโยนาลาลาก่อนก็โค้งครับโค้งแล้วโค้งอีกกันอยู่นั่นแหละอ้าวทักทายขอบคุณอำลามีอะไรอีกครับขอโทษ มีการขอโทษด้วยอ๋อซึมิมาเซนซึมิมาเซนซึมิมาเซนโกเมนาไซโกเมนาไซทีนี้การโค้งเนี่ยนะครับมีอยู่สองแบบ คือการนั่งโค้งกับการยืนโค้ง นักเรียนเคยเห็นโฆษณา หนึ่งที่นั่งแล้วก็ให้ นี่เห็นไหมเขาทำแบบนี้เห็นไหมครับนี่เขานั่งบนส้นเท้าเห็นไหมครับแล้วเอามือวางไว้ข้างหน้าเอาหน้า เอาหัวโค้งลงไปนะครับแทบถึงฝ่ามือเกือบถึงแต่ยังไม่ถึงนะครับเกือบถึงฝ่ามืออย่างนี้เราก็โค้งเลย นะครับอ้าวให้นะครับ อันนี้ก็ต้องอะไรมาไซโยนาระ คนนิจิวะอะไรก็ว่าไปใช้ทักทายขอบคุณขอโทษอำลา นะครับใช้ได้หมดนะครับมีการโค้งเห็นไหมอ้าวต่อไปการนั่งโค้ง การนั่งโค้ง ไม่ค่อยมีความแตกต่างก็คือนั่งโค้งเราก็โอ้โหเวลาเรานั่งกินข้าวบ้านเขาเสร็จปุ๊บเราก็ขอบคุณเขาเราก็โค้งขอบคุณเขาก็จะโค้งรับไม่เป็นไรโดยไดสมัยสเต ทีนี้มีอีกอันหนึ่งคือการยืนโค้งนักเรียนจะต้องดูเลยว่าการยืนโค้งเนี่ยมันมีความแปลกไม่ใช่ความแปลกความที่สังเกตได้ว่าอ๋อคนนี้ยืนโค้งเนี่ยเขาโค้งให้ความเคารพเรามากแค่ไหนถ้าโค้ง ดูนะครับโค้งแบบนี้ ก็แสดงว่าปกติครับเป็นเหมือน ผู้อาวุโสกว่าโค้งให้ผู้อาวุโสน้อยกว่าหรือโค้งให้แก่การเพื่อนเพื่อนโค้งให้กับเพื่อนต่อไปโค้งกันหนึ่ง ไหมครับผู้หญิงเอามือ ไว้ข้างหน้าเห็นไหมครับผู้ชายเอามือแนบลำตัวนะครับเอามือแนบลำตัว ถ้าโค้งอ๋อขอขอบคุณจริงๆเลยขอบคุณที่ซื้อของมาฝากนะขอบคุณมากขอบคุณมากนะขอบคุณอ้าวโอ้โหอันนี้ช่วยนะครับช่วยเหลือ นะครับวันไหนเดียช่วยตอนไหนเดีย ช่วยเหลือให้สอบเข้ามหาวิทยาลัยได้หรือ ช่วยให้ไปมีงานทำนะครับอะไรก็แล้วแต่ช่วยแบบช่วยให้ชีวิตมันมีการเปลี่ยนแปลงขึ้นก็ขอบคุณอย่างมากเลยขอบคุณมากเลยขอบคุณมากเลยโค้งนะครับโค้งขอบคุณเห็นไหม การโค้งเห็นไหมหนึ่งเนี่ยสองนะครับสามการโค้งมีทั้งหมด3ระดับเขาว่าอย่างนั้นนะครับการโค้งเนี่ยยิ่งโค้งมากเท่าไหร่ยิ่งอ่อนน้อมหรือให้ความเคารพบุคคลนั้นมากเท่านั้นนี่คือวัฒนธรรมของคนญี่ปุ่น คนญี่ปุ่นมีอะไรที่ ละเอียดอ่อนในเรื่องของวัฒนธรรม ละเอียดอ่อนแบบไหนนะครับการที่ แม้แต่การสนใจการยิ้มการพูดอะไรบางอย่างเขาต้องให้ความสำคัญอย่างมากเช่นสมมติครูยกตัวอย่างนะครับเช่นเวลากินข้าวที่บ้านของคนญี่ปุ่นถ้าหากว่าเราจะบอกว่า อร่อย พูดเฉยๆแบบนี้ไม่ได้ต้องแสดงถึงความอร่อย โอ้ อร่อยอร่อยจริงๆโอชิโอชิเดสเน่อ๋ออร่อยจริงๆแบบนี้ครับต้องให้ความสำคัญเพราะว่าเขาเนี่ย มีผลต่อจิตใจของเขาอย่างมากเพราะฉะนั้นอันนี้ก็เหมือนกันการโค้ง ถ้าโค้งรับท่านโอ้มีคนสวัสดีเรามา พยักหน้าไม่ได้ครับ ดูไม่ดีอย่างมากเลยนะครับจะกลายเป็นมีผลต่อจิตใจของคนอีกฝ่ายหนึ่งแล้วต่อไปเขาก็จะคิดมากเลยว่าทำไมคนนี้ทำอย่างนี้รังเกียจเขาหรือไม่ชอบเขาหรือทำอะไร หรือนะครับก็ว่าไปการโค้งแบบนี้ก็นักเรียนจะเห็นน้อยนี่โค้งเนี่ยเราจะใช้กันบ่อยเพราะฉะนั้นดูดีๆนะครับพยายามใช้สิ่งที่เป็นวัฒนธรรมที่ดีครูก็อยากสนับสนุนให้พวกเราเอามาใช้ ใช้ไงใช้ให้เกิดประโยชน์กับชีวิตของพวกเรา มันมีประโยชน์แน่นอนครูเชื่อแต่มันจะมีประโยชน์ตอนไหนเมื่อไหร่อย่างไรนักเรียนครูเชื่อว่ามันต้องมีสักวันหนึ่งที่เราจะเอาไปใช้กับมันได้ในเมื่อเราเลือกที่จะเรียนภาษาญี่ปุ่นมาแล้ววัฒนธรรมต้องรู้ภาษาต้องรู้และการนำไปใช้ก็สำคัญเมื่อไหร่ล่ะเราจะได้มีโอกาสเอาไปใช้ ฝึกฝนให้เยอะๆบ่อยๆแล้วเอาไปใช้ได้แน่นอนรับรองได้นะครับโอเคสำหรับในบทที่2นะครับก็จบไปแล้ว นักเรียนที่อยากจะกลับไปทบทวนใหม่สามารถไปดูนักอ่านหนังสือเล่มนี้นะครับอากิโกะโทโตโมดาจิเล่มหนึ่งหรือดูวิดีโอย้อนหลังกลับไปนะครับแล้วก็ทดลองทำแบบฝึกหัด ทำข้อสอบทำเนื้อหาอะไรที่มันเป็นการฝึกฝนอยู่บ่อยๆแล้วนักเรียนจะไม่ลืมนะครับโอเคขอให้ทุกคนโชคดีกับการเรียนภาษาญี่ปุ่นนะครับเดี๋ยวพบกันในวิดีโอครั้งหน้าครับนะครับในบทที่3บทที่2ก็คงจบเพียงเท่านี้โอเคครับสวัสดีครับ